เปิดละครดังช่องหลากสี ดังไกลถึงต่างประเทศหลังถูกซื้อลิขสิทธิ์ หลังละครดราม่าเข้มข้นเรื่องฟ้ามีตะวัน ซึ่งนำแสดงโดยโดนัทพระพล และพระพรายรมิดา ถูกซื้อลิขสิทธิ์ไปสร้างความประทับใจให้แฟนละครที่จีนทางช่องหูไฮทีวีแล้วล่าสุดความนิยมยังคงต่อเนื่องแฟนชาวจีนได้รับชมกันเพิ่มเติมบนทางช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ดังถึง 3 แพลตฟอร์ม ได้แก่ Tencent iQIYI และ STV ทั้งนี้ช่อง 7 HD ยังมี plan ส่งออกละครอีกหลายเรื่องตามกำหนด ที่จะไปสร้างความประทับใจในต่างประเทศ รอติดตามทางช่องหลากสีนี้กันนะคะ ทางเสียงคนที่ได้ชมพูดเป็นเสียงเดียวกัน ตอนจบอยากจะบอกว่าเป็นตอนที่หลากหลายอารมณ์มาก แกงกันไปมา เป็นตอนจบที่ต้องลุ้นเนี่ยว่าบอสจะตายไหมเล่นจนหยดสุดท้ายจริงๆฮ่าฮ่าดูดิเศร้ามากฉากนี้ปล่อยโฮ สงสารทั้งนายทั้งพ่อ ส่วนคนดูไม่ไหวบอกไว้ กลัวพอตาย ทั้งสองแสดงออกมาได้ดีมาก อินมาก คู่รองก็น่ารัก หมอซื่อๆตลกตลกโกหกไม่เป็น กับคุณพัดที่ฉลาดสุดๆ บทเบรกความดราม่าได้ดี สรุปว่าสำหรับฟ้ามีตะวัน เป็นละครที่เราประทับใจที่สุดในรอบหลายๆ ปีเลยทีเดียว ย้อนกลับไป ฟ้ามีตะวัน เรื่องย่อละครช่องหลากสี เรื่องราวของนักธุรกิจหนุ่มที่วางแผนเข้ามาในบ่อพ่อบังเกิดเกล้าเพื่อแก้แค้นและทวงคืนทุกอย่างจากพ่อที่ทอดทิ้งเขา และแม่ไปอยู่กับภรรยาใหม่ รวมทั้งบุตรสาวบุญธรรมที่แย่งความรักจากพ่อของเขาไป เขาโปรยเสน่ห์ให้แม่เลี้ยงไว้ใจ จนสืบรู้ว่าเรื่องร้ายในครอบครัวทั้งหมดเกิดจากแม่เลี้ยงกับบ้านเล็ก และเธอเป็นเพียงเหยื่อไม่ต่างจากเขา เขาจึงเห็นใจและแอบช่วยเหลือเธอ จนความใกล้ชิดแปลเปลี่ยนเป็นความรัก แผนกระชากหน้ากากแม่เลี้ยงดำเนินไป โดยมีเรื่องของหัวใจเป็นเดิมพัน